คลิปนี้มากินเพออยู่หันเอ้ยนี่กะ คือ ดีใจเนาะพี่น้อง ดีใจเนาะที่ได้มาแหละก็ได้เจอตัวจริงเพิ่นแล้วก็ น่าฮักทั้งคู่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นแฟนเพิ่นอาจจะเป็นคนปากใต้อะไรพี่น้องเออเป็นคนทางใต้นะ แล้วนี่เราก็เป็นคนลาวเฮาเองเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกันเองแล้วก็น่าฮักมากๆเนาะ สำหรับ ของกินก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะเพ้อเพิ่นน่ะ มี
ไป
นี่คือเอื้อยนุนีเนาะพี่น้อง
มาเลยตรงกลางเลยครับ
เฮ้ยถ่ายแล้วหนึ่งถ่ายมึงอ่ะวะ
ถ่ายรูปน่ะ
เอ้ยถ่ายบ่เป็น
ทีละคนนะ
อันนี้อัดคลิปได้อยู่บ่จ๊ะ
อ๋อได้เลยขอบคุณมาก
อ่า
อย่าลืมมาเที่ยวมากินได้เด้อ
จ้า เด้อจ้า
เออแซ่บร้อยบายไร้พาน
ไม่ใส่กล่องล้างมีแส
กินไอติมครั้งแรกในชีวิตเนาะพี่น้องเนาะกินไอติมในห้าง <laughs> มาเบิ่งวิธีกินกันเนาะ นี่เสาเผิงแล้วกำลังหัวขวน
อารมณ์หลานได้เลย
นี่วิธีก็ต้องสรรหาเฮ็ดเอง
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็สิพาไปกินก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเผอบ้านเรานั่นเอง อยู่ร้านเอื้อยนุนีอยู่ กรุงเทพกรีฑาซอยแปดแยกสิบสองเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้กำลัง นั่งรถแท็กซี่เนาะหลังจากลงจากรถ อั่น สองแถวเนาะพี่น้อง เราก็นั่งรถแท็กซี่จาก อ่า สุขุมวิทไปกรุงเทพกรีฑาซอยแปดแยกสิบสองเนาะพี่น้อง เพื่อเราจะไป กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ไปรับหมู่อยู่ซอยยี่สิบก่อน เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไปหาหมู่แล้วก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวเลย ไปไปนำกันพี่น้อง
ทีหลังเขียนป้ายติดไฟน้ำเลือดไฟมันหลุดไปใส่บุญนี่
อ่า
บอกแล้วมันอยู่ข้างหลัง
นี่เพื่อนคนหนึ่งนี่เนาะ
ไปซอยหาย
เจ๊ต่อย <laughs> สบายดีเด้อ
สรุปแล้วไปซอยแปดถึงเก้าจี
เด้อ
โอ้ ยัง
จ้าซอยแปดคือเก่า
เจ๊จะหูอยู่บ่ หูอยู่บ่ ร้านก๋วยเตี๋ยวหนูนี่นะหูอยู่บ่ หูอยู่บ่พามาเด้อ
หูนิดหน่อย
อุ้ยสาลาย
อย่าบอกได้ตอนโทรไปนั้นก็เล่าไปคอเขาอ่ะ
ประมาณนั้น
แต่อีโตน <laughs> พี่น้อง เดี๋ยวเราไปนำกัน
กุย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  กว่าจะเห็นหน้า
ฮอดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ร้านเอื้อยนุนีเด้อพี่น้อง <laughs> อยู่เพื่อนเฮา เจ๊ต้อยคือบ่เห็นแนมบ่ได้เฮ้ย
สบายดีจ้า
อย่าลืมฝากกล่องเด้อพี่น้อง เมนูก็สิมีประมาณนี้พี่น้อง ประมาณนี้ ร้านเพิ่นก็สิออกแบบว่ามันเป็นบ้านเนาะพี่น้อง ตามหาเพื่อจะเจอ เดี๋ยวสิมาเบิ่งก๋วยเตี๋ยวนำกัน
มาเด้อพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยว เออกระเปียกอะไรเงี้ย นี่หมูพี่น้อง เป็นตะกินมากเลยเออ โอ้ย เคยเคยตำคือบ่มี เอ้าเมื่อกี้เว้าไทยติ กินก่อนเด้อพี่น้อง
นี่ก็คือตำเส้นทางร้านเขาเจ้าเนาะพี่น้อง มันก็ สิมีองค์ประกอบอยู่ไส้กรอกแล้วก็ มีลูกชิ้นเนาะพี่น้อง อันนี้คืออาหารของเราแท้ๆเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นพวกที่เครื่องปรุงที่กินกับเผลอเฮานั่นเองเนาะพี่น้อง กินเรียบร้อยเนาะข้อยกินมาแล้วเดี๋ยวเฮาสิมาลงมือเดี๋ยวนี้ ผู้ใดกินแล้ว
ตั้งไว้เด้อ
ไผร้านเพิ่นก็ ฮะ
นี่ไปกินก๋วยเตี๋ยว
ฮะ มา มาลงมาลงตำนำกันมะ
เอาบ่ เอาเปิดเปิดมัน
ขออนุญาตไปกินกันเด้อพี่น้องเด้อคือสิบ่ได้เห็นเนาะตอนกิน ตอนนี้เฮาก็สิ มาขอถ่ายรูป
ถ่ายรูป
ขอถ่ายรูปเมื่อยนู่นนี่ไปก่อนร้านกันจ้ะเนาะพี่น้อง
มองมาหา
ขอบคุณมากนะพี่นะฝนตกตกขับขี่ระวังด้วย
บอกของหลังไหน
แขวแหกแล้ววะ
มองเห็นอาสิทายให้
ถ่ายรถจ้ะ
ไอเห็นหยังมาเหรอพูดว่าพี่อยากถ่ายรูปคือกล่องมันต้องงามแต่หนึ่งสอง
ตัวจริงงามไปรอเนาะพี่น้อง
ขอบคุณครับขอบคุณหลาย
เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสามเขาไปกดบ่ไปว่ากล่องอันนี้นะ
ๆได้ไหม
บอก
อ๋อไปไปแล้วเบิ้งดูเบิ้งดู ได้ดูที่ได้ได้อยู่
ได้บอก
เอามาเดี๋ยวคนถ่ายด้วยมา
เอาอีกไหม
มา
อีกคนนึงมาเร็ว
ไปมาเฮ้ย
อายออกมาโลด
ไปไว้เฮ้ย
เอาไปอด
มา
มาจ้า
มากับไกลไกลเนาะ
มาเลย
มาตั้งรัง
อาหารเพิ่นเพอกะแซ่บตำมีกะแซ่บเนาะพี่น้อง
รังแคดู
ใจหลาย
ใจจ้า
มันเป็นเอกลักษณ์ของเราเอง
ๆมาแล้วคนถ่ายด้วย
จับกล้องเนี่ย
เนาะ
มาคนถ่ายวิดีโอด้วย
อันถือกล้อง
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย เอาเฮ้ย
ไม่ฟังเรือรถก็ได้
อ๋อ อันไปใส่เป็นรถไปใส่ต่อ
ไปใส่ต่อบอ
เดี๋ยวไป
พี่ต่อยไทยแล้วเนี่ย
กล้องหาคนนี้ถ่ายให้หน่อย
อ๋อเพิ่นสิไปผู้ดีอยู่บ่มว่านักกีฬา
อืม
ขอบใจหลายๆเอาแล้วเรียกยังไงจะเดินไปเหรอ
ใจจ้า อ่ะ บอตี้
ขอบคุณครับ
เดินไป
เอาเดินไปบ่
ย่างออกไปนะบักซอยนี่ก็ได้
อ๋อ เอาละฝนตกพากันไปจังได
เออ
บ่เป็นหยังเลย
โอ้ยเห็นทำไมถ้าเราหดอดทนอารมณ์ประเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิเปียก
ครับก็มา
อ๋อสิไปบ้านเราต่อแมันบ่
อืม
อ๋ออยู่ใกล้ๆตรงนี้เองนะ
อืม
อยู่ซอยยี่สิบแยกสิบ
อ๋อขอบใจหลายๆ
อ๋อ โอเคขอบใจหลายๆมื้อ
คลิปนี้มากินเพออยู่หันเอ้ยนี่กะ คือ ดีใจเนาะพี่น้อง ดีใจเนาะที่ได้มาแหละก็ได้เจอตัวจริงเพิ่นแล้วก็ น่าฮักทั้งคู่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นแฟนเพิ่นน่าจะเป็นคนปักใต้แหละพี่น้องเออเป็นคนทางใต้นะ แล้วนี่เราก็เป็นคนลาวเฮาเองเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกันเองแล้วก็น่าฮักมากๆเนาะ สำหรับ ของกินก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะเพอเพิ่นน่ะ มีเพอแล้วก็มีตำแบบลาวๆเลยเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากกินอิหยังก็ สามารถมากินได้อยู่ที่
กรุงเทพกรีฑา
กรุงเทพกรีฑาซอยแปด แยกสิบสองเนาะพี่น้องเนาะ อัน
เย้ ติ๊กต็อกมา
เจ็บปากฉันคือฉีกแผล
คลิปนี้ก็ ประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ สามสาวเฮาก็สิลุยไปทำบุญต่อเนาะพี่น้อง สาวนี่ได้ไปเว้ย
หุยแบตมา
เออ
คือสิบ่ได้ไป
คลิปนี้ก็คือสีขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงนี้เนาะขณะนี้ก็ฝนก็ตกหนักอยู่ บ๊ายบาย
บ๊ายบายสบายดี
สบายดี เจ็บ เว้ย
ลูกแสนหยองหวานหวานนะคะเนี่ย
เขาเอิ้นแม่หลอนได้ว่าเขาเอิ้นแค่ตะลูก
ไปอัน อันไปสั่งคนบอกว่าเอาไม่หรอกมันบอกว่าอะไรแค่ตะลุ
เออ
เอาแค่ตะลุ เอาบอกว่า เขาบอกว่ามีแต่แม่หลอน
อ้าวโอเคแหละ
กินไอติม อย่าลืมโทรศัพท์ ได้แล้วเด้
มาพี่น้องเด้อ ครั้งแรกกับการกินไอติมแบบ ผู้ดีเนี่ย เบิ่งเฮ้ย
ข้างในมันก็เปรี้ยวๆเลยนะ
นี่ ป้าคำบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย
เอานุ่มไหม
ขนมบูดเนาะ
ด้วยน่ะนมด้วย
บ่ดอก ของโยเกิร์ตมันกับ
โอ้ยเหียสับ
เปรี้ยวเหรอเฮ้ย มาพี่น้อง โอ้ยเฮ้ย
เกะกะเลย
กินเองอยู่บ่ซั่นนี่
ว่างไหม
ฮะ บ่เฮ็ดไปเลย
ทำไมว่าว่าเออดูนี่แล้วคือน่ารัก
อืม ผมมากแล้วนี่
มาหัวเรา
ผัวเราก็มาก
อะไรมากล่ามากหัวเรา โอ้ยจับไหล่อีกแล้ว จับไหล่เลย
สุภาพเนาะเฮ้ยเออ
เออ
จับเบิด
เปรี้ยวๆโยเกิร์ตนะเว้ย
มาเด้อพี่น้อง ตอนแรกๆนะกินเป็นสเก็ตนะเฮ้ย
เป็นยัง
เป็นสเก็ตเด้
เป็นยัง
อืออือ ไอ้นมเอง <laughs> มันนอกแกงนี่ก็สิว่าเลย อย่าว่าเด้อพี่น้องมันนอกเข้าเมือง
อัน อีน้ำมันออกแบบเปรี้ยวๆ คล้ายๆกับนมบูดอะที่จริงแม่
เด้เป็นก่อนเด้อเฮ้ยโยเกิร์ต
เออคล้ายๆกับนมบูดที่จริงบ่แม่นโยเกิร์ต โอโยโยภูเขาละลาย
คนหนึ่งน่ะกลับไปเฮ็ดงานเนาะพี่น้อง
ทุกคนลานายมา
ฮะ